ครับก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับผมเป็น part ที่ สิบ กันแล้วนะครับ เย้ใน part นี้นะผมก็นะครับผมเราก็ก็ ก็ตามคลิปเลยนะผมเราก็จะมาทำการแจก map กันนะผมใน part ที่ สิบ กันนะครับผมอ่าเราก็ได้ทำการ เดินทางมาถึง part ที่ สิบ นะครับผมก็ได้เวลาแจก map สักทีนะผมหลังจากรอมาเนิ่นนานนะครับผมกว่าเราจะได้แจกสักทีก็มา part สิบ กันเลยนะครับ โอเคโดยสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับผมก็ผมก็ได้ทำการอ่าสร้างบ้านตรงนี้นะครับผมอ่าคือ คือผมเล่นกับเพื่อนไงผมก็เลยสร้างบ้านตรงนี้อีกหลังนะครับผมเออคือให้เพื่อนผมมาช่วยสร้างอะไรพวกนี้นะครับผมอ่าแล้วผมก็ได้ทำการอ่าเติมแต่งตรงนี้ครับผม เป็นขอบอะไรพวกนี้นะผมอ่าให้มันดูสวยครับผมอ่าที่เหลือก็จะสร้างอะไรก็สร้างนะครับผมอ่าผมก็เนี่ยแหละผม <laughs> ตรงนี้ก็เป็นฟาร์มเหล็กนะครับผมก็บอกเลยว่าผลผลิตนี่แบบสุดยอดมากครับผมได้เยอะมากอ่าถ้าถามถ้าถามผมว่าทำไมถึงมีอ่า totem of ไอ้ไอ้นี่นะครับผมไอ้เกาะเกิดผมเรียกว่าเกาะเกิดนะผมคือว่าคือผมเอ่อ คือผมเห็นโจรนะครับผมอ่าตอนผมเริ่มกับเพื่อนเนี่ยก็คือผมเห็นโจรนะครับผมก็เลยผมก็ฆ่าโจรนะครับผมก็แล้วก็มาตรงนี้นะครับผม <laughs> มาตรงหมู่บ้านตรงนี้หมู่บ้านจอมปลอมนะครับผมแล้วก็ ทำการนะฆ่าพวกโจรพวกนั้นนะครับผมแล้วก็ได้เจ้านี้มานะครับผมอ่าแล้วผมก็ได้ทำการทำกล่อง Ender Chest ด้วย ปึ๊บนี่ครับผม บอกเลยว่ามีอีกเยอะครับผมตรงนี้เป็นยาอ่าหายใจใต้น้ำนะครับผมเพราะว่าผมจะทำการสำรวจใต้น้ำตรงนี้นะครับผมเพราะว่าถ้ำใต้น้ำนี่ค่อนข้างเยอะนะครับผม เออผมก็เลยทำการ ทำยาหายใจใต้น้ำมานะครับผมโอเคในส่วนของตรงนี้ผมเห็นสูงๆแบบนี้มันก็คืออ่า อ่าปราสาทนะครับผมอ่าเป็น tower นะครับผมส่วนด้านในก็มีแค่มีแค่นี้นะครับผมมันมีแค่นี้จริงๆนะครับผมคือไม่มีอะไรต่อเลยนะครับโอเคซึ่งแบบนี้ก็แบบยังไงมันไม่ค่อยมีอะไรสร้างเยอะเท่าไหร่นะครับผมคือก็นั่นแหละนะผมก็สร้างน้อยๆที่เหลือก็คุณผู้ชมก็ไปสร้างเองเอานะครับผมก็คือแบบพื้นที่ใหญ่มากตรงนี้ครับผมก็เป็นอ่าฟาร์มนะครับผมฟาร์มที่แรกของเราเลยก็แบบ โว้ แบบ <laughs> ผลผลิตเติบโตแบบดีมากนะครับผม เติบโตดีสุดๆส่วนพวกนี้ก็เป็นอ่ากล่องขยะทั้งหลายนะผมอ่าถ้าถามตรงนี้ว่าสมุด Enchant ได้มายังไงก็ได้มาจากการตกปลานะครับผมคือผมยังไงแข่งตกปลากับเพื่อนนะครับผมเออก็แบบ นิดหน่อยนะครับผม <laughs> มีแต่ อะไรก็ไม่รู้นะครับผมโอเคกล่องพวกนี้ก็เป็นกล่องพืชผักนะครับผมตรงนี้ก็กล่องขยะบลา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 อะไรนะครับผม โอเคตรงส่วนในส่วนของตรงนี้นะครับผมก็เป็นบ้านของผมนะครับผมโอ้ก็บอกเลยว่าอยู่กันมาถึงอ่าเก้า part กันเลยทีเดียวนะครับผมเอาเพชรมาอยู่เลยตรงนี้วะเนี่ยเพชรต้องมาอยู่กล่องนี้นะครับผมปั๊บปั๊บปั๊บ ถ้าถามว่าทำไมเพชรถึงน้อยลงก็คือเพื่อนผมเอาไปทำชุดบลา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 อะไรไปหมดแล้วนะครับผม โอเคเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมขอเอาอันนี้ไปอัดบล็อกก่อนนะครับผม เอ่อ กล่องอยู่นี่ โอเค อ่า วางไปเลย โอเค ในส่วนของชั้นบนก็ไม่มีอะไรครับผม ห้องตรงนี้ก็เป็นแค่ห้องเก็บของครับผม เป็น เป็นห้องเก็บของที่ไม่มีของอะไรเลยนะครับผม คือไม่รู้จะทำมาทำไมนะครับ โอเค ต่อมาในส่วนของตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงแล้วก็ห้องนอนโง่ๆ ห้องนอนโง่ๆหนึ่งอันนะครับผม โอเค ลงไปชั้นล่างกันต่อเลยนะครับผม อ่า ถ้ามาใน เออ เดี๋ยวขอนอนกันดีกว่านะครับผม <laughs> มันจะมืดแล้ว มันจะมืดแล้ว โอเคนะผม ถ้าเดินมาสักนิดหนึ่งครับผม เดินมาในส่วนของตรงนี้นะผมก็จะเป็น อ่า ฟาร์มสัตว์นะครับผม อ่า ก็เป็นสัตว์ ทั้งหลายแหล่นะครับผม ส่วนแกะตรงนี้ก็หายอีกเช่นเคยนะผม ไอหมาป่าพวกนี้แหละครับ คือมันเข้าไปยังไงก็ไม่รู้นะครับผม คือเข้าไปแล้วก็หายหมดเลย <laughs> โอเคนะผม ถ้าคุณผู้ชมเดินมาในส่วนของด้านหน้าตรงนู้นนะครับผมก็จะเป็นฟาร์ม เอ็น พี ซี นะครับผมที่ อ่า มี Enchant ทั้งหลายแหล่นะครับผม บอกเลยว่าถ้าใครจะ Enchant เอ่อ เกี่ยวกับอะไรก็มา Enchant ที่นี้นะครับผม เหลือแค่อะไรอะ เหลือแค่อุปกรณ์ Enchant ของหอกกับไม้หน้าสามนะครับผม คือก็ระวังพวก iron golem พวกนี้ด้วยนะครับผม คือผม <laughs> ไม่ค่อยถูกกับมันเท่าไหร่นะครับผม อ่า ก็แบบจะแลกอะไรก็มากดดูนะครับผมว่าต้องการแลกอะไรพวกนี้นะครับผม อ่า เกือบจะมีทุก Enchant นะครับผม ก็หาดูเอานะครับผม เออ ไหนดูนี่สิตัวอะไร ปึ๊บปึ๊บ efficiency โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูที่นรกนะครับผมว่า <laughs> ประตูนรกอยู่ตรงไหนครับผม ก็คือมันไม่ได้อยู่ที่เดิมแล้วนะครับผม ไอ้ตรงรูทางเข้านะครับผม คือผมย้ายรูทางเข้านะครับผม คือยังไงอ่ะ คือผมว่าจะทำแบบประตูทางเข้าใหม่นะครับผม แต่ เออ ไว้ <laughs> ไว้ให้คุณผู้ชมทำดีกว่านะครับผม เอาง่ายคือขี้เกียจนะครับผม เนี่ยผมรูทางเข้าก็อยู่ตรงนี้นะครับผม อ่า เดี๋ยวไว้ part อื่นผมก็จะทำประตูเข้าดีๆนะครับผม อ่า เดินมาตรงนี้นะครับผม เออ เดี๋ยวผมขุด ขุดด้านบนหน่อยดีกว่าเนาะ เออ โอเค โอเค รูทางเข้าก็อยู่ตรงนี้ครับผม อ่า นี่เลย ส่วนตรงนี้ก็มี Nether Wart นะผม ผม ผมก็ได้ทำการย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับผม ก็ <laughs> ปลูกค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะครับผม อ่า แล้วถ้าเรามาตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะผม เราก็จะเจอกับ อ่า ถ้ำอัน เอ่อ ตรงนี้ <laughs> ตรงนี้มันก็เละนิดหน่อยครับผม ก็คือว่ายังไงอ่ะ ไอ้ add-on ขุดแร่เร็วอะไรของผมคือมัน ขุดไอ้พวกหิน andesite หินม่วงๆหินขาวๆพวกนี้คือมันขุดเร็วนะครับผม คือผม <laughs> ผมได้ทำการเอาออกแล้วแหละ ก็คือแบบยังไงพอเรากดนั่งใช่ไหมครับผม แล้วเรากดไปปุ๊บก็คือหินไอ้ที่เป็นขาวๆหรืออะไรพวกนี้หินเกี่ยวกับการตกแต่งพวกนี้ก็คือมันจะหายหมดไปเลยนะครับผม แล้วก็รวมถึงกาเวลด้วยนะครับผมก็คือ <laughs> ตรงนี้ก็โบเลย ก็คือแบบโอ้โหทุเรศมาก โอเคนะผมถ้าเราทำการนะครับผมเดินไปในส่วนของด้านล่างตรงนู้นนะผมอ่าเดี๋ยวผมพาลงไปกัน ด้านล่างตรงนี้นะผมก็จะเป็นอ่า เอ่อที่ขุดหินนะครับผมรวมถึงเหมืองด้วยอ่า <laughs> ตรงนี้ก็ปิดนะครับผมเพราะว่ามันยังไงเดี๋ยวโดดลงลาวาตายกันพอดีนะผม ตรงนี้ก็เป็นลาวานะผมอ่าเอาไว้ให้ใช้นะครับผมอ่าถ้าเห็น <laughs> ถ้าเห็นเอ่อ อ่าถ้าถามว่าน้ำแข็งมายังไงก็คือเพื่อนผมใช้ อ่ารองเท้ารองเท้าอะไรอะ รองเท้าที่เดินเดินบนน้ำแล้วมันจะมีน้ำแข็งนะครับผมอ่าถ้าถามว่าตรงนี้ทำไมเตาเยอะนะครับผมก็คือผมก็เอาไปเผาหินตรงนั้นแหละไอหินตรง <laughs> ที่ผมเอาไปแปะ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 เป็น กำแพงนั้นนะครับผมเอาทำไมเสียงหาย <laughs> ถ้าใครอ่าอยากจะมาขุดห้องขุดหินนะผมก็มาขุดกันได้ที่อ่าด้านล่างตรงนี้กันได้นะครับผมก็ นั่นแหละครับผมก็เป็นแบบยังไงคือเราขุดยังไงเราก็จะไม่เจอหินไอ้พวก andesite หิน diorite อะไรพวกนี้นะผมก็คือจะมีแต่หินนะครับผมเพราะว่ามันเป็นอ่าพื้นที่ลึกมากนะครับผมคือ <laughs> ติดลบสามสิบกว่าเลยคือยังไงก็ไม่น่าจะเจอหินอื่นอย่างแน่นอนนะครับผมด้านล่างตรงนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราพาไปดูใน Nether ดีกว่านะครับผม <laughs> เพิ่งผ่าน Nether มายังไม่ได้เข้าไปดู Nether เลยให้ตายเถอะโอเคเราก็จะไปดูในส่วนของ Nether กันนะครับผม Nether ก็ไม่มีอะไรมากครับผมแค่มีประตู warp ไป ไปไหนวะ ประตู warp ไปยังหมู่บ้านนะครับผมอ่าก็เดินตามทางที่ผมสร้างเลยนะครับผมโอ้ยมาตีทำไมเนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลยโอเคเอาดาบมากัน อยู่ไหน อ่ะอ่ะ อ่ะอยู่ไหนแล้ว <laughs> อะไรของเขาวะเนี่ยอยู่ดีๆอยู่ดีๆก็มาตีเฉยเลยนะครับผมยังไม่ทันได้มองหน้าเลยเลย อ่ะเอาไป เอาไปอ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ ไหนไหนดูซิได้ของหรือเปล่าเฮ้ยได้ของด้วยเยี่ยมเก็บไว้นะครับผมไอ Ender Pearl เนี่ยเอาไว้ไปตามหา Stronghold นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูกัน อ่าพอเราเข้ามาตรงนี้นะครับผมเราก็จะเจอกับอ่าห้องโง่ๆหนึ่งอันนะครับผมอ่าพอเราเดินตรงไปตรงนี้นะครับผมเราก็จะเป็น มันจะเป็นอะไรอะ <laughs> จะเป็นหมู่บ้านนะผมที่เราได้เอ่อเจอกันมานะผมใน อี พี ไหนสัก อี พี นะผมผมก็ลืมไปแล้วก็ ก็มีแค่นี้แหละครับผมคือถ้าเราเดินตรงไปตรงนู้นอีกสัก นิดหนึ่งนะผมเราก็จะเจอหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่งนะครับโอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมคือมันก็ไม่มีอะไรให้ดูมากแล้วนะครับผมมันก็มี <laughs> มันก็มีเพียงแค่นี้แหละนะครับผมคือก็อะไรเออตรงนี้อะไรเนี่ย เออไม่ต้อนรับปลาคอต <laughs> ก็คือผมแพ้เพื่อนในการตกปลานะผมคือเพื่อนผมนี่คือได้ปลาคอตเยอะมากเลยนะครับผมคือผมแพ้เขาตลอดเลยนะครับผม โอเคนะผมก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับผมอ่า part นี้ก็เป็น part เกี่ยวกับการแจก map ครับผมก็เป็น part สั้นๆแล้วกันเนาะเออก็สามารถ โหลดได้ครับผมในใต้ล่างคลิปนะครับผมก็ไปโหลดกันได้เลยนะครับโอเคนะผมก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ